บหน้าล่าสุดเขมรใกล้จะพังพินาศลง เพราะมหกรรมกีฬาซีเกมที่อัปยศที่สุดในโลก เราย้อนมาดูประเทศเขมรกันบ้างครับ อันนี้หนักที่สุดในประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มจากถูกเวียดนามบุก มีทหารเขมรกับประชาชนจำนวนมากหนีตายอพยพเข้าสู่แผ่นดินสยามจำนวนมาก ถ้าย้อนอดีตได้น่าจะปล่อยให้เวียดนามยึดไปตั้งนานแล้ว มันจะได้จบสิ้นแผ่นดินตั้งแต่ตอนนั้น และคล้อยหลังมาถึงปี 2510 เขมรก็เกิดสงครามภายในประเทศตนเองอย่างรุนแรง ตอนนั้นเรียกว่าสงครามเขมรสามฝ่าย รบกันไปก็หนีอพยพเข้าสู่ประเทศไทย ประชาชนจำนวนมากก็อพยพหนีตายมา และสุดท้ายประเทศไทยก็ต้องสร้างสถานที่พักพิงให้กับคนเขมร เมื่อสงครามดูจะซาลงก็ได้ส่งตัวกลับประเทศที่คล้อยหลังไม่นานปรากฏว่า รัฐบาลเขมรพ่ายแพ้ให้กับเขมรแดง ที่ได้รับความสนับสนุนมาจากรัฐบาลเวียดนามเหนือ แผนการเหมือนกันกับฮุนเซน ที่เปิดประตูเอาทหารเวียดนามเหนือเข้าประเทศในยุคเขมรแดงอ่อนแรงลง เพื่อทำให้ตนขึ้นมามีอำนาจเหนือระบอบพระมหากษัตริย์เขมรมาจนถึงปัจจุบัน และอุปโลกตั้งตนเองให้มียศเป็นสมเด็จและบ้าๆบอๆจนเพี้ยนมาถึงทุกวันนี้ เมื่อรัฐบาลพ่ายแพ้ต่อเขมรแดง มหกรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองอย่างเหี้ยมโหดคนตายมากกว่า 3 ล้านคน แต่ที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือชนชาติทาสเขมรนับหลายแสนคน ได้หนีอพยพเข้ามาพึ่งพาสยามประเทศ ในสมัยนั้นนับได้มีผู้อพยพชาวทาสเขมรหลั่งไหลเข้ามากถึงกว่า 700,000 คนเลยทีเดียว เมื่อสงครามสงบลงผู้อพยพเหล่านี้ก็เริ่มทยอยกลับเขมร และเริ่มค่อยๆไปสร้างบ้านเมืองของตนเองขึ้นมาใหม่ และเมื่อพวกทาสเหล่านี้กลับคืนสู่ประเทศของตนเองอย่างปลอดภัยแล้ว พวกเขมรก็คอยเสี่ยมสอนลูกหลานของตนเองว่า สมัยอพยพไปอยู่ที่ค่ายพักพิงในไทยนั้น ชีวิตแสนลำบากและถูกทหารไทยกดขี่ข่มเหงทุกอย่าง ต้องกินและนอนแบบอดๆอยากๆ และเก็บเป็นความเครียดแค้นมาถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ฟังกัน นี่คือลักษณะคุณสมบัติของชาวทาสเขมรที่เป็นทาสมาตั้งแต่ในอดีต ที่ไม่ว่าในสมัยไหนก็เป็นที่รังเกียจของผู้คนในทุกยุคทุกสมัย ที่ไม่เคยรับรู้ถึงคำว่าบุญคุณ หรือความสำนึกถึงบุญคุณของคนที่ยื่นมือมาช่วย มีแต่คอยจะหักหลังและคอยทิ่มแทงข้างหลังผู้ที่เจริญและรุ่งเรืองกว่าพวกตนมาตลอด คนอพยพชาวลาวกับคนอพยพชนชาติทาสเขมร จึงมีแนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังที่พวกเราและชาวอาเซียนได้เห็นพฤติกรรมของผู้นำเขมร และคนในชนชาติทาสเขมรว่าน่ารังเกียจมากขนาดไหน ถึงขนาดสิงคโปร์ต้องออกมาพูดว่า อาเซียนควรขับเขมรให้พ้นไปจากกลุ่มอาเซียนได้แล้ว ไม่เช่นนั้นพวกมันจะคอยหักหลังพวกเราชาวอาเซียนทุกประเทศได้ ผู้นำลาวก็โดนไปแล้วหลงกลเขมรอย่างฮุนเซนเข้าอย่างจัง โดยไม่เคยคิดและประเมินสถานการณ์ด้วยปัญญาว่าเขมรมันเคยคบกับใครได้ที่ไหนกัน ตอนนี้ฮุนเซนผู้นำเขมรกำลังสิ้นท่า จากขอค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมจากไทยที่ 800,000 เหรียญ ตอนนี้ล่าสุดขอลดลงมาเหลือ 200,000 เหรียญแล้ว ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศได้ออกมาเตือนกกท.กับกสทช.และช่องฟรีทีวีนะครับว่า อย่าใจอ่อนโดยเด็ดขาดต้องให้บริจาคทานฮุนเซนแค่ 100,000 เหรียญเท่านั้น ถ้าเลยกำหนดถึงสิ้นเดือนถ้าฮุนเซนยังมาอ้อนวอนขอทานไม่เลิก กกท.กับกสทช.ต้องแจ้งฮุนเซนว่าจะจ่ายให้แค่ 5,000 เหรียญเท่านั้น ถ้าไม่เอาก็ไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาบ้าๆบอๆของเขมรให้มันเสียเวลา และตอนนี้ไม่มีโฆษณาเจ้าไหนยื่นความต้องการมาทางช่องฟรีทีวีเลยสักเจ้า เพราะเขากลัวว่าจะโดนประชาชนบอยคอตสินค้าของเขา ดีที่สุดก็คือกกท.กับกสทช.ควรรีบไปแก้ไขกฎ must have และกฎ must marry ก่อนสิ้นเดือนนี้ได้แล้ว จะได้มีข้ออ้างว่า กกท.กับกสทช.ไม่ได้มีอำนาจพิจารณาการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมของเขมรอยู่ที่ช่องฟรีทีวี ถ้าเขาไม่อยากจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมของเขมร ทางกกท.กับกสทช.ก็ไม่สามารถนำเงินภาษีของประชาชนไปซื้อลิขสิทธิ์ได้ และประชาชนในประเทศไทย90% ไม่อยากดูการถ่ายทอดกีฬาซีเกมของเขมรที่อัปยศที่สุดในครั้งนี้ด้วย ตอนนี้สภาพเงินเฟ้ออย่างหนักกำลังทำลายเศรษฐกิจของเขมรแบบจมดิ่งลงเหวอย่างหนัก จากการเดินหมากเกมที่ผิดพลาดของฮุนเซนผู้นำเขมร และจะไม่มีประเทศมหาอำนาจที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยประเทศไหนในโลกจะยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศเขมร ความวิบัติและความใกล้จะสิ้นชาติของคนเขมรก็ใกล้จะมาถึงมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนในประเทศไทยอาจไม่เคยรับรู้ว่าน่านน้ำทางทะเลอันน้อยนิดของเขมรนั้น ปัจจุบันนี้ถูกครอบครองด้วยเรือประมงของเวียดนามทั้งหมดไปแล้ว สินค้าทางทะเลของเขมรต้องซื้อจากคนเวียดนามมากินมาขาย นี่จึงเป็นสิ่งที่น่าอดสูใจอย่างมาก จากผลงานของฮุนเซนที่ครั้งหนึ่งเข้ากล้าออกมาพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เขาและประชาชนชาวเขมรทั้งประเทศเลือกเป็นพันธมิตรอยู่เคียงข้างกับฝ่ายจีน เราย้อนมาดูอีกประเทศมาดูประเทศลาวกันบ้างครับ แค่ช่วงไม่กี่ปีที่หลายคนในประเทศอาเซียนไม่เคยรับรู้ความจริงเลยว่า ในปัจจุบันนี้พื้นที่ทำกินของคนลาวเกือบแต่ 50% ถูกคนจีนยึดไปหมดเรียบร้อยแล้ว นอกจากจีนจะยึดเอาพื้นที่ทำกินของคนลาวไปจำนวนมาก จีนยังมีอิทธิพลและทำตัวอยู่เหนือกฎหมายของรัฐบาลลาวมายาวนานมาก และหลายคนมักจะเข้าใจผิดคิดว่า คนเวียดนามเข้ามายึดครองพื้นที่ทำกินในประเทศลาวอยู่ในขณะนี้ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย คนเวียดนามส่วนใหญ่จะเข้ามาผูกขาดการค้าขายในประเทศลาว และไม่ได้มีความสนใจที่จะคิดเอาแผ่นดินลาวไปทำภาคการเกษตรแต่อย่างใด และเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลเวียดนามก็คือ การนำเข้าไม้จากลาวเพื่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมแปรรูปเพื่อการส่งออก ภาพเหตุการณ์ที่คนจีนกดขี่ข่มเหงคนลาวในประเทศลาว โดยไม่ได้เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ของคนลาว เลยมีให้เห็นและเกิดขึ้นบ่อยและถี่มาก การใช้อาวุธปืนและยิงคนลาว และขับไล่คนลาวเจ้าของพื้นที่ให้ออกจากพื้นที่ ในกรณีข้อพิพาทเรื่องการรุกล้ำที่ดินทำกิน การชี้แนวเขตที่ดินเอาเองตามใจชอบของคนจีน มีให้เห็นเป็นประจำการไม่ให้ความสนใจ และเคารพกฎหมายของรัฐบาลลาวของเจ้าของธุรกิจจีน นอกจากนี้การเข้ามาของกลุ่มนายทุนจีน ยังทำให้วัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาของลาวเริ่มด้อยค่าลง คนลาวยังไปทำบุญตักบาตรและพยายามคงความเป็นวัฒนธรรมของชาติเอาไว้มายาวนาน แต่ปัจจุบันประเทศลาวกลับเต็มไปด้วยอุตสาหกรรมบ่อนคาสิโนของจีน และรายล้อมไปด้วยธุรกิจจีนสีเทา ทั้งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานการโจรกรรมการของคนลาวและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนับวันยิ่งเหมือนประเทศเขมรที่ไร้อารยธรรมเพิ่มมากขึ้นทุกที และมันจะเริ่มทวีคูณเพิ่มหนักมากขึ้น ภาพของแรงงานและประชาชนลาว และการถูกกดขี่ข่มเหงจากคนจีนในแผ่นดินของตนเอง เกิดขึ้นบ่อยมากและความเฉยชาของเจ้าหน้าที่รัฐกำลังสะท้อนให้คนลาวเริ่มตระหนักถึงความจริงว่า สงครามการเข้ายึดครองแผ่นดินของชาติมหาอำนาจจากประเทศใดกันแน่ ที่น่ากลัวที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ และพวกเขาก็เริ่มตระหนักรู้ว่า ชาติไหนกันแน่คือมหามิตรที่จริงใจต่อคนในประเทศลาว และมาดูกันต่อว่ากิริยุคในแผ่นดินลาวจะเริ่มประทุขึ้นหรือไม่ หากสงครามเกิดขึ้นจริง จีนและฝ่ายคอมมิวนิสต์จะเป็นผู้แพ้สงคราม และจีนจะไม่สามารถแผ่ขยายอิทธิพลลงมาสู่ประเทศอาเซียนได้ และจะเหลือแค่ลาวกับเขมรเท่านั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน ที่จะอยู่กลางวงล้อมของชาติอาเซียน และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ต่อสองประเทศนี้อย่างแน่นอน และมาดูกันต่อว่าเสียงเรียกร้องของคนลาวจำนวนมาก ที่ส่งเสียงมาถึงแผ่นดินสยามจากภาพที่ผมเห็นก็คือ วันหนึ่งพวกเขาอยากรวมแผ่นดินเป็นของไทย เมื่ออำนาจคอมมิวนิสต์ในประเทศได้ล่มสลายลงไปตามพี่ใหญ่อย่างจีน